ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ
ไทรอยด์ เป็นพิษด้วยนะ
แล้วมันแตกหมอบอกว่ามันแตกแตกแล้วมันเข้าไปตามเส้นเลือดแล้ว แล้วก็ทำ
ไทรอยด์เป็นพิษแล้วมันแตกแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทำ
แล้วมันเข้าสู่กระแสเลือด
ค่ะ
ไทรอยด์เป็นพิษนี่มันมันมีโอกาสเป็นโรคอะไร ไทรอยด์เป็นพิษใช่ไม่ใช่
แล้ว
มะเร็งค่ะ
โอเคนะอ่า
แล้วหมอเขาก็บอกว่าหนูมีก้อนเล็กๆอยู่ที่คอแต่คงไม่ใช่เนื้อร้าย
อ่าฮะแต่คงไม่ใช่เนื้อร้ายอ่าฮะครับ
ค่ะ พอหนูได้มากิน
แล้วแล้วก่อนหน้านี้ก่อนก่อนหน้าที่จะมากินอาหารเสริมของเราเนี่ยเคยรักษาไทรอยด์ด้วยวิธีอื่นไหม
ไม่ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะวันที่ยี่สิบหกกันยาหนูไปตรวจเจอ
อืม
หนูไม่สบายนะคะ
อ่าฮะ
สั่นไปทั้งตัวแล้วก็
ครับ
ไม่มีแรงนะคะเหมือนเหมือนจะวูบนะคะเหมือนจะล้มก็เลยไปหาหมอวันนั้น
ไม่มีแรง อืมอืมฮึอืมฮึ ครับ
แล้วหมอเขาก็เลยตรวจเจอว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะเป็นมานานแล้วค่ะ
ไทรอยด์เป็นพิษเลยนะ เป็นมานานแล้วแต่เราเพิ่งไปตรวจเจอมาอาการมันเพิ่งกำเริบ
ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณนี้เราถึงได้ไปตรวจ
ค่ะ
ถ้าอาการไม่กำเริบเราก็คงปล่อยอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะหมอบอกว่าถ้าเกิดหนูล้มก็คงจะเป็นอัมพฤกษ์
อืมอืมอืม
ไปไหนไม่ได้อยู่กับที่เลย
ครับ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 โอเค
พอดีหนูไปทันนะคะ
อ่าฮะไปโรงพยาบาลทัน
ค่ะ
เขาก็เลยยังพอที่จะช่วยเราได้
น้ำหนักเหลืออยู่ห้าสิบห้าสิบสามกิโลนะคะ
จากเดิม
เดิมเจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสองเหลือห้าสิบสามโอ้โห
เดือนเดียวนะคะภายในเดือนเดียว
เดือนเดียว เออเออนะครับแล้วใครแนะนำให้กินอะไรของบริษัทเราครับ
เออนัดค่ะนัดแนะนำให้กินน้ำมันงาค่ะ
นัด อ่าฮะ แนะนำให้กินงาดำโอเคไหมแล้วเราเชื่อเลยไหม
ทีแรก ยังไม่เชื่อค่ะ
ยังไม่เชื่อโอเคไหม
ค่ะ
แล้วคิดว่าตัวเองจะรักษายังไงถ้าไม่กินงาดำก็คือจะกินยาหมอไปตลอดชีวิตอืมเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่อ่ะแต่แต่น้องนัทมาพูดเราก็เลยแบบลองกินดู
ก็คงจะกินยาหมอไปตลอดชีวิต ค่ะ ค่ะก็เลยลองกินดู
กินแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างงี้ป่ะโอเคไหม
ค่ะกินแบบเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งนะคะ
อ่าไม่คิดว่ามันจะช่วยได้
ค่ะ
โอเคนะ อ่าแล้วกินยังไงครับวันละกี่เม็ด
กินวันละสามเม็ดนะคะเช้าเม็ดแล้วก็เที่ยงเม็ดแล้วก็ตอนเย็นอีกก่อนนอนอีกเม็ดหนึ่งค่ะ
โอ้ยตาย เป็นไทรอยด์เป็นพิษโอเคไหมอุตส่าห์กินงาดำซะเช้าเม็ดกลางวันเม็ดเย็นเม็ดถ้าถ้าผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับ
ค่ะ
เพิ่มมื้อละอีกสักเม็ดหนึ่งเช้าสองกลางวันสองและก่อนนอนอีกสองเม็ด
ค่ะ
โอเคไหมจะได้ผลเร็วกว่าเดิมโอเคแล้วกินไปนานแค่ไหนครับ
กิน กล่องที่หกแล้วค่ะแผงสุดท้ายแล้ว
กินกล่องที่หกนะแผงสุดท้ายแล้วโอเคไหมก็ยังคงหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่เหมือนเดิมหนึ่ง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 เนี่ยนะโอเคนะโอเคโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขายังไม่รู้
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะแล้วผลจากการกินงาดำไปหกกล่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อย
ค่ะ
อ่าฮะ
ไม่เหนื่อยไม่หอบ
ไม่หอบ
แล้วก็ยกอะไรหนักๆได้แล้วค่ะ
ยกอะไรหนักๆนะทั้งทั้งที่ก่อนนี้ก่อนที่เอ่อก่อนที่จะมีงาดำไม่มีแรง
ค่ะไม่มีแรง
ทำอะไรก็ไม่ไหว
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
แล้ว ต่อมที่คออะไรประมาณนี้เป็นไงบ้าง
ก็ไม่เจ็บแล้วค่ะ
ไม่เจ็บแล้วอือฮึแล้วเรารู้สึกว่าเราจะ
ค่ะ แล้วก็ยุบแล้วค่ะที่จริงมันจะเห็นเป็นนูนๆค่ะ
ก้อนๆใช่ไหม เออเออเออ
เดี๋ยวนี้ไม่เห็น
ถ้าเขาไม่บอกว่าเขาเป็นไทรอยด์เป็นพิษเราเชื่อไหม
จับไม่เห็น
ไม่เชื่อ
อาการไม่ออกเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมใช่
ที่แรกอะหนูดำเหมือน <laughs> ถามนะคือดำมากค่ะ
อืม
ตัวดำผอมเลยค่ะ
เหรอ
ก็
อันนี้เมื่อกี้บอกว่าน้ำหนักห้าสิบสองไม่เชื่อนะ แสดงว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาแล้วใช่ไหม
คิดว่าเขาเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่รู้เห็นครั้งแรกตกใจ
ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้หกสิบแปดกิโล
อ๋อ หกสิบแปดกิโลแล้ว โอ้โห
ตอนนี้หกสิบ
รู้สึกว่าตัวเองร่างกายแข็งแรงไหมตอนนี้
แข็งแรงค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บไหมตอนนี้
ค่ะ รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วค่ะ
แค่กินงาดำอย่างเดียว
กินงาดำแล้วก็
ดีใจไหม เบอร์เรียส
เบอร์รี่เอสไปกล่องที่สองแล้วค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะกินเบอร์เรียสทีแรกคันไหม
กล่องที่สองกำลังจะไป คันค่ะ
คันเยอะไหม
เยอะค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้คันน้อยลงแล้วค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่านั่นแสดงว่าวันนี้ใครก็ตามแต่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษ เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างนะครับ คือกินอะไรบ้างอะ
งาดำ
ครับ
เบอรี่
แล้วแข็งแรงอย่างนี้จาก ห้าสิบสอง ขึ้นมา หกสิบแปด กิโลกรัมพวกเราครับ อวยพรให้เขาหายวันหายคืนเนาะ ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะพี่นะ อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ